เป็นผัดแห้ง ผัดแห้งๆ แซ่บ แซ่บคือเขา เรียบร้อย จิ้ม อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้นำเนี่ย เพื่อเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป ติชมเลยเด้อพี่น้องว่าเป็นจั่งใด อิ่มแล้วเช้านี้ ส่ำนี้แหละพอ บ่กินหลาย
ขึ้นมา ขออนุญาตด้วยค่ะ
ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮง มันยังสมห่อแล้วติ สมห่อเขาแล้ว <laughs>
ห่อข้าวค่ะพี่น้อง เสิร์ฟสีชมพูประจำตำแหน่ง
ยังห่อ
แซ่บ
เบิดจอย สวด การโมโล
สองเวลาเท่าเที่ยงพี่น้อง ไป
พี่น้อง ลำลาพาจากอยู่ดีมีแฮงให้มัน ต้นงานก่อน เหตุการณ์เฮ็ดงาน สู้งานต่อคือกันพี่น้อง ต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนครับผม เข้ามาเบิ่งมาแยง มาคอมเมนต์ มาแชร์ มาติชมได้ว่าเป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สองคน ขอบคุณหลายๆ กับข้าวเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดแต่แจ่ว <laughs> กับข้าวมีสมห่อแล้ว กินอิ่มแล้วครับ มีสมก็ห่อแล้ว ห่อไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ ไปซื้อเขามันก็บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ด มีสมว่า เอาละครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากคอมเมนต์ไว้แหน่เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ ผมมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ข้าวเช้านี้ก็ผัดแตงใส่ไข่นี่แหละ แซ่บๆ กินกับน้ำพริกแจ่วพริกผง ขอบคุณสามคนเข้ามาใหม่ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เข้ามาเบิ่งมาแยง ขอบคุณ ขอบคุณ พี่น้องป้องปาย ทุกท่านทุกคนครับ